โอ้โหใครมันจะไปต่อยได้วะ
กูอะราชาเหลี่ยมเว้ย
เนี่ย
<laughs> กูไม่เคยโกงใครด้วยมาใครถึงรถก่อนคนนั้นชนะ
เอามาดิ
กูไม่เคยโกงอยู่แล้วโทษ
โอ้ยเฮียเอา โอ้
ฮ่าฮ่า
เอาไปก่อนเถอะวะ
ฮ่า มาดิมาดิเฮ้ยมึงอย่าโกงไอ้โทษมึงอย่าโกงนี่เฮ้ย
ก็พี่ขับรถอ่ะให้ผมทำไงอ่ะ
อ้าวกูถึงรถก่อนนะ มึงต่อยได้มึงต่อยได้
อ๋อต้องต่อยอย่างเดียว
เออมึงก็ต่อยดิ
โอ้ใครมันจะไปต่อยได้วะ ใครมันจะไปต่อยพี่ได้ เล่นอย่างนี้
เอาถ้า
มามา
มึงก็ต้องถึงก่อนดิมึงจะได้ชนกูมาดิ
เออผมรู้แก้วแล้วมา
ทุกคนผมอะแกล้งมันด้วยผมวางรถอะไว้ฝั่งใกล้ผมไว้เหี้ย <laughs> มันไม่มีทางถึงก่อนนะครับผมมันไม่มีทางถึงก่อนกูถึงก่อนแน่นอน
รู้แก้วแล้ว
แล้วก็ด
โอู้ พี่เอาใหม่ได้ปะ
เฮ้ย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  กูให้ได้แค่ปืนพกธรรมดา
วู้ฮู
เอ๊ะรอมาเยอะ
้
เฮ้ยปืนพกปืนพกเฮ้ย
เป็นพวกผมเอาทิ้งไปแล้ว ผมกลับไปเก็บก่อนเนี้ย
เฮ้ยมึงอย่าหนีดิทน
ไม่มีมาดิมาดิไม่ได้หนีไม่ได้หนี มาดิมาดิปืนพกนะเนี่ย
เออ
ยาฮูยาฮู
ยาฮูยาฮูไอ้สัสยาฮู
โอ้ย
ยาฮูเหรอ
อะไรอ่ะ
ยาฮูเหรอก็มึงเก็บไม่ทันกูว่ะไอ้โถมึงก็ให้นะกูดิวะ
มาดิมาดิเอ้ยได้ตานี่แหละ
ก็วิ่งให้ทันกูดิ
โดนดีเซิร์ตผม
เฮ้ยมึงเอาดีเถอะมาดีเถอะมันแรง
เอาก็ปืนพกไงดีเซิร์ตก็เป็นปืนพกเหมือนกัน
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดิ
มาดิมาดิให้เม็ดเดียวพอต้องถึงรถอ่ะ
เฮ้ยมึงจะยิงกับมีอะไรก็รถก่อนดิ มึงต้องชิงรถให้ได้ก่อนเฮ้ย
ได้ โอ้ก็รถอยู่ฝั่งพี่อ่ะพี่อ่ะอือ
โอ้ย
<laughs>
ระหว่างพี่อะไรของมึงอ่ะ
รถ รถมันอยู่ฝั่งพี่อ่ะพี่ถึงพี่ถึงก่อนได้ไงอ่ะ
โอ้มึงขี้โกงกูแล้วไอ้โทษระหว่างพี่อะไรมันก็เท่ากันกูวางไม่เท่ากัน
มันไม่เท่ากัน
โอ้ยยังมันเท่ากัน
<laughs> มันไม่เท่ากันพี่ขี้โกงอีกแล้วเนี่ยเอาทุกอย่างเลยเนี่ย
มึงจะเถียงกูเดี๋ยวว่าไอ้เหี้ย กูวางเองกับมือโอ้โห จะหลอกกูทำไมวะ
<laughs> เอาขึ้นรถได้ก็หัวแตกเอามาดิ
โอเค เชียแม่งใช้สัตว์เอ้ย มึงโหดเกิน
ไหนพี่อยู่ไหนอะ อุ้ยเอาแล้วบอกว่าปูพกอะไรของพี่เนี่ยโอ้
มึงรู้จักเหลี่ยมเหรอ กูอะราชาเหลี่ยมเว้ยกูไม่เคยโกงใครด้วยมากูอะราชาเหลี่ยมเว้ย
เนี่ย เนี่ย แล้วบอกไม่เหลี่ยมเนี่ยเอาใหม่ไหมล่ะ
ไม่เอา ไม่เอา
<laughs>